โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนะนำตรงกดช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ys หก อีกเช่นเคยนะอ่ะมาถึงคริวนะครับในอาชีพ Assassin นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลาส Ninja นั่นเองนะครับซึ่งคลิปเก่าเนี่ยผมได้ทำคลาส Devilman ไว้หรือว่าโจรสลัดไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิว skill นะครับพร้อมกับแปลนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมไปทำ quest หลักให้เสร็จก่อนนะครับไป โอเคครับผมก็ทำ quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นคลาสนินจากันเลยนะครับคุณผู้ชมไป ครับคุณผู้ชมเราก็เปลี่ยนเป็นคลาสนินจาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิว skill นะครับแล้วก็แปล skill ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับที่สำคัญเลยนะครับในส่วนของชื่อ skill นี้ผมขออนุญาตประดิษฐ์คำเองอีกเช่นเคยนะแต่ส่วนคำแปลนี่ก็คืออ้างอิงจากต้นฉบับเลยนะครับก็คือตรงแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยไปมาเริ่มด้วย skill แรกนะครับกรงเล็บเลือดโจมตีอย่างรวดเร็วสี่ครั้งนะครับติดต่อกันสร้างความเสียหายกายภาพ สองร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่อยู่ระยะใกล้เคียงนะครับแล้วก็ได้รับ stack หนึ่งแต้มนะครับ อ่ะในส่วนของ passive นะครับ passive นี้นะครับก็จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้งาน skill นี้อีกครั้งหนึ่งหรือว่า double นั่นเองนะครับแล้วก็จะได้แต้ม stack อ่าหนึ่ง stack เหมือนกันนะครับก็พูดง่ายๆคือ เดิมทีเราใช้ท่านี้นะครับมันมีโอกาสติดเบิ้ลโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
そこだ。
อ่านี่ครั้งเดียวนะครับ
貫け、貫け。
อ่าเห็นไหมมันจะเบิ้ลสองครั้งนะครับก็เหมือนกับคลาสโจรสลัดแหละเหมือนกันท่านี้ skill ต่อไปนะครับเคลื่อนที่ชั่วพริบตานะครับ skill นี้นะครับจะเป็นการ dash ไปด้านหน้านะครับแล้วก็เป็นการโจมตีด้วยสร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราสะสม stack เนี่ยจะว่าจะหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดก็ตามแต่แต่ว่าไอ้ stack หนึ่งเม็ดเนี่ยก็จะมีค่าเพิ่มเท่ากับว่า damage เนี่ย เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อ stack หนึ่งเม็ดนะถ้าเกิดเราสะสมสี่เม็ดก็เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ passive นะครับเมื่อเราแฟดบ่อยๆนะครับมันก็จะมีโอกาสเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ อ่าอาจจะเป็นการ dash ไป แบบนี้นะครับ ผู้ชมจะสังเกตว่ามันจะมีลูกแก้วเห็นไหมศูนย์เนี่ย เราสามารถสะสม
そこだ、貫け。
อันนี้ได้สองเมตรนะครับ
貫け。
อ่ะสามเมตรเห็นไหม อ่ะสูงสุดสี่เมตร อ่า dash ไปก็เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามันจะแรงขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ skill ต่อไปนะครับ skill ที่สามนะครับ คมเฉือนเงานะครับ skill นี้นะครับจะเป็นการแบบ blink ไป blink มานั่นแหละนะ โจมตีศัตรูเป็นพื้นที่กว้างเป็น skill เอ โอ อี นะครับ สร้างความเสียหาย เก้าร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้รับสถานะบ้าคลั่งนะครับ เพิ่ม critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หก วินาทีนะครับ ส่วน passive นะครับ ในสถานะบ้าคลั่งเนี่ยก็เพิ่ม damage อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมเอาไปแค่หนึ่งเนาะ เวลต่อไปก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะท่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า blink ไป blink มา เท่มากๆ ถ้าเป็นของ คาโจรสลัดก็จะมีฉลามพุ่งขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้แวะ passive นี้กันนิดนึงครับ passive นี้ครับจะเป็นการโจมตีขั้นสุดท้ายเนี่ยจะฟื้นฟูค่า mana นะครับ สูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือเด้ง mana นิดหน่อยนะครับ skill ต่อไปนะครับ skill ที่สี่ดาวกระจายสังหารนะครับ skill นี้นะครับจะเป็นการหมุนตัวแล้วก็ สร้างความเสียหายนะครับ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูรอบๆนะครับ อ่ะส่วน passive นะครับ เมื่อเราใช้ไอ้ skill ดาวกระจายเมื่อกี้แหละ ภายใน ห้า วิเนี่ยเราจะได้รับความเสียหายลดลงนะครับ อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน passive นี้นะครับก็จะเพิ่มนะครับ damage ให้กับท่านี้ได้แหละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การหลบหลีกนะครับเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับ อ่าเดี๋ยวมาใช้ให้ดู อ่าเป็นการหมุนตัวแล้วก็ปล่อยดาวกระจายไปนะครับ ประมาณนี้ skill ถัดไปนะครับล่องหนนะครับ skill นี้นะครับจะหายตัวระยะเวลา หก นาทีนะครับ อ่าหากเราโจมตีหรือว่ามีฝ่ายตรงข้ามใช้ skill มาโดนเราเนี่ย อ่าร่างที่เราซ่อนอยู่เนี่ยก็จะถูกเปิดเผยทันทีนะครับ แล้วก็เมื่อเราซ่อนตัวเนี่ยนะครับภายในภายในระยะเวลา สาม วินะ เมื่อเราออกมาในช่วงนั้นน่ะเราจะได้รับสถานะเพิ่ม damage นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน passive นะครับผมก็ยังไม่ได้อัพนะ ไม่มีศิลา อ่าแต่ผมใช้ให้ดูก็เป็นท่าหายตัวนั่นแหละ มันจะมี buff ตรงนี้ครับอ่าเพิ่ม damage อยู่ตรงนี้นะ ก็พูดง่ายคือถ้าเกิดเราออกตัวในช่วงนี้เราก็จะได้ damage เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดตรงนี้หมดไปก่อนเนี่ยอ่า buff damage ก็จะไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ skill สุดท้ายนะครับเรียกได้ว่าเป็น skill ทีเด็ดของคลาสนินจาเลยนะครับ skill นี้นะครับเงานินจา skill นี้ครับจะเป็นการ buff ด้วยนะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูรอบๆด้วย สร้าง damage สามร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่อยู่รอบๆนะครับ แล้วก็จะได้รับ stack หนึ่งเม็ด ทีนี้เนี่ยเราจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราอยู่ในสถานะหายตัวด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ stun หนึ่งวิ แล้วก็ไอ้ stack เนี่ยจะได้เป็นสองเม็ดนะ ก็พูดง่ายคือถ้าเราหายตัวเนี่ยประสิทธิภาพของ skill นี้ก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วน passive ไม่ได้อัพก็ช่างมันไว้ก่อนละกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู
終わりだ。
อ่าเป็นแบบนี้นะครับ เป็น buff ด้วยนี่ขึ้นอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ได้ stack หนึ่งเม็ด แต่ถ้าเกิดเราหายตัวเนี่ย อ่าเราจะได้ buff เพิ่มนาม damage ด้วยนะครับ แล้วก็ stack จะขึ้นเป็นสองเม็ด เห็นไหมอ่าประมาณนี้นะครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะไป อ่าเล่น combo นะครับกับ monster ผู้โชคดีแถวนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยไป
影よ。邪魔だ。一戦。そこだ。てい。終わりだ。しまいだ。そこだ。てい。貫け。終わりだ。しまいだ。そこだ。そこだ。影よ。一戦。終わりだ。終わりだ。貫け。ほら、そこだ。貫け。永久に眠れ。死ね。一戦。そこだ。そこだ。しまいだ。ほら、そこだ。そこだ。永久に眠れ。仕留める。そこだ。一戦。そこだ。死ね。貫け。ほら、貫け。貫け。死ね。一戦。永久に眠れ。
บ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลาสนินจานะครับในสายอาชีพของ Assassin นะ ก็ มันจะว่าเท่ก็เท่นะ แต่รู้สึกว่า skill มันก็ไม่ได้แตกต่างจากคลาสโจรสลัดมากนะนะครับ จะมี skill buff skill สุดท้ายเนี่ยที่จะ แสดงศักยภาพของนินจาได้แตกต่างกว่าโจรสลัดนั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของ passive ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าอาชีพไหนโดดเด่นด้านอะไรนะ ส่วนนินจาเนี่ย damage จะจัดจ้านกว่านะครับ เท่าที่ผมได้ดูจาก passive ต่างๆ จะบวกพวก cri critical damage อะไรเงี้ย ในส่วนของ passive คือมันเยอะมากนะครับ ยังมีเอ่อ passive หน้าหน้าที่สองด้วยนะที่ผมยังไม่ได้ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเราอัพไปจนช่วงท้ายๆเกมเนี่ยมันก็จะเห็นผลที่ชัดเจนมากกว่าเอง ถึงแม้ skill มันจะคล้ายๆกันก็เถอะนะครับ แต่ว่า ความสามารถลึกๆเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันนั่นเอง หากใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคลาสนี้เนี่ยเป็นคลาสสุดท้ายแล้วนะ ถ้าเกิดผมมีเวลาเพิ่มเติมเนี่ยผมจะ อาจจะมารีวิวนะครับในส่วนของอาชีพ gunner แล้วก็ซามูไรนะถ้าเกิดว่างๆเนาะอ่าโอเคสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า